ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ วันอังคาร 12 สิงหานะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็ป้านันจะมาจัดโปรให้นะคะ จัดโปรให้เพื่อนๆเนื่องจากเป็นวันที่ 12 สิงหาวันแม่แห่งชาติเรานะคะ วันนี้เนาะวันนี้ป้านันก็ไม่มีอะไรจะให้ก็มาให้บอนสีนี่แล้วกันเนาะคะ แล้วก็ให้โปรนะคะ วันนี้ซื้อ ครบนะคะ ครบ 5 กระถางป้านันแถมให้ 1 กระถางเลยนะคะ ซื้อครบ 5 กระถางแถมให้ 1 กระถางเลย ค่าขนส่งนะคะ50 บวก 10 นะคะ เพราะว่าเป็นกระถาง 6 นะคะ วันนี้ป้านันจะมาปล่อยบอนสีสวยๆไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ให้นะคะ เพื่อนๆจ๋าซื้อครบ 5 กระถางแถมให้ 1 กระถางเลือกได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแบบราคาก็เบาๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้แบบจุกๆกันไปเลยนะคะ วันนี้เนาะ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ เพื่อนๆจ๋าคนไหนเข้ามาใหม่ก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกดระฆังไว้นะคะ เพื่อการแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยนะคะ เบอร์โทรหรือแอดไลน์ 0812810775 นะคะเพื่อนๆจ๋าโทรได้เลยแอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กระถางแรกชื่อแรกกันเลยป้านันก็จะมาแบ่งปัน สายพระเนตรให้นะคะ สายพระเนตรนะคะ โตกำลังสวยเลยนะคะ ให้ 100 บาทเท่านั้นนะคะ 100 นะคะ ค่าขนส่ง 50 บวก 10 นะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทาง ต้นแรกคือน้องมีชื่อว่าสายพระเนตรนะคะ สายพระเนตร 100ต่อมาพันดาวพันดาวกัดสีสวยๆกันเลยเอา100 บาทนะคะ คนใดสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะ100 บาทกระถาง 6 นะคะ กัดสีแล้วไม้สร้างหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม้สร้างหัวแล้ว กัดสีได้ขนาดนี้ก็คือเลี้ยงแล้วได้ปีกว่าแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าถึงได้กัดสีขนาดนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าพันดาวมีจำนวนให้นะคะ มีจำนวนให้นะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าปีมะโรงเอาใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ100 บาท 100 นะคะ ค่าขนส่งก็50 บวก 10 นะคะ กระถางต่อไปบวก 10 นะคะ กระถางแรก50 บาทเลย มีแบ่งให้หลายกระถางนะคะ มีแบ่งให้หลายกระถาง ปีมะโรงสวยๆ เป็นฟอร์ม เตี้ยคอมแพคนะคะ เพื่อนๆจ๋า เลือกกันได้เลยนะคะ กระถางต่อมาทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์ก็100เช่นกันนะคะ ต่อมาจะเป็นมงคลทรัพย์นะคะมงคลทรัพย์ก็100ล้นล้นกระถาง6กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามงคลทรัพย์ก็มีจำนวนให้นะคะ ใครอยากได้ทักมาเลยต่อมาจะเป็นบัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์จัดไปให้อันนี้ให้ที่70นะคะ70 บาทเท่านั้นกระถาง6นะเพื่อนๆจ๋ากระถาง6นะดูนะป้ายสวยมากเลยนะคะให้70นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วมี2ต้นในกระถางนะคะให้อยู่ที่100 100 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ธาตุบางแก้วหน้าหวานนะคะ100นะคะ ซื้อให้ครบ5นะเพื่อนๆจ๋าแถมให้1กระถางเลือกได้เลยส่วนต้นนี้นะคะลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าลืมชื่อไม้สวยด้วยนะอันนี้ก็เป็นทรงที่แบบว่า ใบดกนะคะ2ต้นในกระถางให้อยู่ที่150นะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่150นางมีชื่อนะป้านันลืมชื่อเนี่ยล้นฟอร์มสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าใบดกมากเลยนะ ให้อยู่ที่150นะคะแคปได้แคปนะคะแคปไม่ได้บอกลืมชื่อกระถางที่1นะคะ ลืมชื่อกระถางที่1 150นะคะ150 บาทกระถางนี้ให้อยู่ที่100นะคะตะวันทอแสงนะคะตะวันทอแสงก็จะกัดสีชมพูสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าจะกัดสีชมพูสวยมากนะคะเขาจะกัดออกมาเหมือน หรือจะสวยกว่าด้วยเศรษฐีสุพรรณอันนี้จะต้นสูงกว่านะเพื่อนๆจ๋าเศรษฐีสุพรรณเดี๋ยวป้านันพาไปดูเขาจะฟอร์ม ใบผิดกันนิดนึงนะคะก้านกับใบนะคะเขามีความคล้ายกันอันนี้ตะวันทอแสงจะต้นสูงกว่านะคะกัดสีชมพูเหมือนกันแต่สวยไปคนละแบบนะคะ สวยหวานนะคะ100ตะวันทอแสงใครยังไม่มีสะสมเลยนะราคานี้นะคะกระถาง6ล้นๆเลย100ต้นนี้นะคะกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ก็อันนี้ก็ให้อยู่ที่100เช่นกันกัดสีได้ขนาดนี้แล้วบอล ได้1ปีแล้วนะเพื่อนๆจ๋าได้1ปีแล้ว นี่สวยงามมากลายดูนะ100บันดาลทรัพย์ ต่อมาต้นนี้นะคะเศรษฐีริมนาคนะคะเศรษฐีริมนาคเอาให้อยู่ที่100เหมือนกัน100นะคะ100 บาทนะคะเศรษฐีริมนาคเป็นบอนใบที่แบบว่าเป็นบอนใบกาบนะเพื่อนๆจ๋าเป็นกาบที่สวยมากกาบยาวนะคะ นี่บอนใบกาบกำลังมานะเพื่อนๆจ๋าเขากำลังตามหาบอนใบกาบกันนะคะ นี่เดี๋ยวป้านันก็จะเตรียมจัดโซนมันจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะตอนนี้บอนกาบกำลังมาอีกแล้วนะคะเขาตามหากันตามในกลุ่มนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นเสน่ห์ดารานะคะเสน่ห์ดาราให้อยู่ที่70นะคะเสน่ห์ดารายังกัดสีไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆจ๋ายังกัดสีไม่เต็มที่ใส่กระถาง6นะคะถ้ากัดสีเต็มที่นางสวยมากเพื่อนๆจ๋านางสวยมากต้นนี้ก็ จะ มีแข้งนะต้นนี้จะมีแข้ง นะคะแต่ถ้าแก่ต้นแข้งเขาก็จะหลุดเพื่อนๆจ๋าเอาให้อยู่ที่70นะคะเสน่ห์ดารา ไอ้นี้มีให้อยู่3กระถางนะคะนะเพื่อนๆจ๋าสวยๆทั้งนั้นเลยมีแบ่งให้3กระถางนะคะ นั่นก็จะมีมาแบ่งปันอันนี้ก็น้องมีชื่อว่าธัญมณีนะคะกัดสีคล้ายกับ พันดาวนะคะแต่หน้าเขาเหมือนไก่นะเพื่อนๆจ๋าหน้าเขาจะเหมือนไก่นี่พันดาวก็จะเป็นแบบนี้ปลายจะออกแหลมๆนะคะปลายจะออกแหลมๆตรงใบอ่ะเขาจะยาวเรียวยาวกว่ากันนิดนึงแต่การจุดคล้ายกันเลยเนี่ยป้านันเทียบให้ดูนะเพื่อนๆจ๋า ใบก็ผิดกันนะ แต่ความสวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาไซส์นี้ป้านันก็ให้อยู่ที่70 บาทป้านันให้อยู่ที่70 บาทเลยวันนี้นะคะแต่ไซส์100อ่ะเขากัดสีคือเขา เรียกอะไร การแก่ต้นกว่ากันนะคะแก่ต้นนะคะหัวก็จะโตหัวก็จะแข็งแรงกว่ากันเนาะหัวเขาก็จะที่ว่าไซส์100อาจแบบผ่าได้เลยนะคะอันนี้หัวยังผ่าไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าหัวยังอ่อนอยู่ยังใสอยู่นะคะ ยังเขาเรียกอะไร เพิ่งแบบกำลังเป็นสาวแบบกำลังสวยนะคะเพื่อนๆจ๋ายังสวยได้อีกนานนะคะถ้าใครเอาไปเชยชมไปดูสวยงามก็เอารุ่นนี้ไปนะคะเพราะว่ากำลังสวยเลยกำลังเจริญเติบโตเป็นสาวสวยนะคะ70 บาทอันนี้ธัญมณี พันดาวก็70นะไซส์นี้นะคะแต่ไซส์นี้ป้านันขอ100นะคะไซส์นี้คือนางแก่ต้นแล้วเอาไปสามารถทำจำนวนได้นะคะไซส์นี้เนาะใบแก่ใบแข็งกันแล้วนะคะ ถ้าไซส์นี้ป้านันขออยู่70นะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นทองพันช่างนะคะทองพันช่างกระถางนี้ก็ให้อยู่ที่100 บาททองพันช่างให้อยู่ที่100 บาทนะคะกระถางนี้ ราคาย่อมกว่ากันนิดนึงต้นหนึ่ง70 บาทนะคะทองพันช่างนะคะ มี70กับ100นะคะเพื่อนๆจ๋าเลือกเอาเลย ต่อมาอันนี้จะเป็นบอนใบกลมบอนวันศุกร์นะคะวันศุกร์ให้70 บาทนะคะให้70 บาทกระถาง6นะคะเพื่อนๆจ๋ากัดสีแล้ว มีแบ่งให้2กระถางนะคะ2กระถาง ต่อมาอันนี้จะเป็นวังทองนะคะวังทองไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะวังทองให้อยู่ที่100บาทมีแบ่งให้2กระถางนะคะมีแบ่งให้2กระถางต้นนี้ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ทำแม่นะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเอามาแบ่งไว้ให้เพื่อนๆไปเลย สวยแล้วแบ่งความสวยงามให้ไปใหญ่แล้วแข็งแรงปีกผีเสื้อเพื่อนๆจ๋าปีกผีเสื้อนะคะ สวยงามมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าแข็งแรงนี่ไม่ต้องใช้ค้ำเลยนะไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยเขาแข็งนะคะ ให้ไปเลย100มีกระถางเดียวเพื่อนๆจ๋าที่ใหญ่นะคะ มันหัวใหญ่แล้วเพื่อนๆจ๋าให้100นี่สวยมาก ต่อมานี่แบบเหลืองอล่ามกันเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นสาววารินสาววารินไซส์ใหญ่ไซส์บึ้มนะ ฟอร์มกอล้นๆเลยนะคะ อันนี้ให้อยู่ที่150นะคะมีสองต้น2หัวในกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า2หัวในกระถาง ให้150นะคะล้นๆกันเลยมีจำนวนนะคะไซส์150มีจำนวน เยอะอยู่นะ มีจำนวนหลายกระถางอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้ไซส์ใหญ่ๆก็จัดไปเลยนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่านำโชคนะคะนำโชคให้อยู่ที่70บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าล้นๆกระถาง6กันเลยนะคะนำโชค70บาท ต่อมาจะเป็นมณีทองมีแบ่งให้2ไซส์นะคะเพื่อนๆจ๋ากระถาง6แต่ว่า กระถางหนึ่งยังหัวไม่โตกระถางนี้ให้อยู่ที่70นะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่70นะคะ มณีทอง กระถางนี้เอาให้อยู่ที่100อันนี้คือจะใหญ่กว่ากันนะคะคือล้นล้นแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าล้นล้นแล้วไปอัพกระถางใหญ่ได้เลยเอาเทียบกันเลยนะอันนี้100อันนี้70นะคะเพื่อนๆจ๋านางสวยมาแบ่งให้อยู่2กระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นชายชนชายชนอันนี้ก็2ต้นในกระถางนะคะให้พิเศษไปเลยนะคะวันนี้ให้70นะคะกระถางนี้ให้70อยู่ในกระถาง6นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ฮาร์ปสวยมากให้พิเศษเลย70แดงๆนี่เลยรัตนบุรีนะคะรัตนบุรี ให้ไปเลยนะคะ100รัตนบุรีสวยงามมาก ส่วนกระถางนี้น้องมีชื่อว่าเทพเทวามี2ต้นในกระถางนะคะเทพเทวาเอาให้70ไปเลยให้70เลยนะคะ2ต้นในกระถางกระถาง6นะคะ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าลืมชื่อมี2ต้นในกระถางสวยๆล้นๆเลยใครชอบฟอร์มกอนะคะให้อยู่ที่100ล้นๆใหญ่ๆกันเลยนะคะสวยงามมากลืมชื่อนะคะต้นที่2นะคะตัวไอกระถางที่2นะคะ บอกด้วยนะจดให้ป้านันด้วยป้านันจะได้ไล่คลิปดูนะคะ ว่ากระถางไหนนะคะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่ามุกดาหารนะคะ มุกดาหารกระถางนี้ก็ให้อยู่ที่70นะคะ ให้อยู่ที่70หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชติ2ต้นนะคะ2ต้นอันนี้100 100 บาทราคาแบบเบาๆล้นๆกันเลยนะกระถาง6ล้นๆใครอยากได้ฟอร์มก็ ต้นนี้เลยไปแล้วสวยเลย ราคาย่อมหน่อยอันนี้เป็น70นะคะ70เลือกเอาเลยนะว่าจะเอาราคาไหนนะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชติกระถางนี้โอ้โหเม็ดดอกสวยมากเพื่อนๆจ๋าเม็ดดอกสวยมากมีทั้งแดงทั้งขาวแล้วกระจายทั่วใบแล้วสลับกันได้สวยงามมากป้านันก็ลืมชื่ออีกนะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่100โอ้ยราคาแบบน่ารักไปแล้วสวยเลยเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะ กระถางต่อมาอันนี้ล้นหนักเลยมัตสุหลีนะคะกระถาง8นะคะมัตสุหลีกระถาง8อันนี้200นะคะมัตสุหลีกระถาง8ล้นๆกันเลยนะคะ ต่อมามีแบ่งพระนารายณ์แบ่งพระนารายณ์ให้นะคะนี่ลูกขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ไม้หัวนะคะให้150มีแบ่งให้2กระถางนะคะก็2กระถางคือรุ่นไซส์ใหญ่ฟอร์มกอราคานี้เพื่อนๆเอ้ยเขาขายกัน200-300กันเลยนะป้านันให้อยู่ที่150นะคะกระถางละนะคะล้นๆกันเลย มีแบ่งให้2กระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นม่านนางพิมพ์กัดสีเต็มๆอย่างนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่100 100 บาทเท่านั้นนะคะกระถาง6ล้นๆให้อยู่ที่100นะคะโอ้ยวันนี้ ใครพลาดคลิปนี้นะมีแต่บอนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะป้านันมาแบ่งปันให้มีแต่บอนไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต่อมาจะเป็นนารีบูรพานารีบูรพาอันนี้ก็ป้ายสวยให้100นะคะมี4กระถางนะคะ นารีบูรพาโอ้ยสวยงามมาก มี4กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยๆทุกกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะ100พันท้ายนรสิงห์มีแบ่งให้4กระถางเหมือนกันสวยๆนะคะ พันท้ายนรสิงห์สีคล้ายๆพันท้ายนรสิงห์ก็มานี่เลยสาวหลังสวนนะคะ สาวหลังสวน150นะคะนี่ ฟอร์มกอล้นๆเหมือนกันนี่สวยมากสาวหลังสวนเพื่อนๆจ๋าใครยังไม่มีรีบเก็บเลยรีบเก็บเลยนะคะ สวยๆเลย วันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้7กระถางเท่านั้นนะคะ กระถางละ2ต้น2ต้นนะคะเพื่อนๆจ๋าสาวหลังสวนต่อมาพระนางสุจิตรา100นะคะ100มีแบ่งให้5กระถางนะคะไซส์นี้มีแบ่งให้5กระถางเพื่อนๆจ๋ากำลังสวยกำลังสวยนะคะออกจะสีส้มๆนะคะใบยาวๆนะคะ ใครชอบบอนใบยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ใบลายเขาเหมือนสุมาอี้แต่อันนี้จะพลิ้วไปอีกแบบนึงส้มกว่านะคะมีแบ่งให้5กระถางนะคะ100ต่อมานี่สวยๆลายออกไทยนะคะเพื่อนๆจ๋าจุดนี้สวยมากกระดูกสีเขียวมีเม็ดสีแดงประปรายนะคะเพื่อนๆจ๋าเม็ดสีแดงกระจายทั่วใบนะคะ ลายออกเป็นเหมือนผ้าไทยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าทรัพย์เศรษฐีกระถางละ100บาทเท่านั้นนะคะ100บาทเท่านั้นมีกระถางละ2ต้นนะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางละ2ต้น เลือกเอาเลยนะคะสวยๆกันเลย วนมาบอนกาบเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะ ป้านันลืมชื่อนะเนี่ย มู่หลานนะคะมู่หลานให้อยู่ที่70นะคะเพื่อนๆจ๋ากระถาง6นะคะมู่หลานสวยมากสีขาวโบ๊ะโบ๊ะกันเลยพอเขาแก่ต้นเขาก็จะกัดออกเป็นสีออกชมพูชมพูมานะเพื่อนๆจ๋านะคะ ให้70นะคะมีแบ่งให้4 5กระถางนะคะมีแบ่งให้5กระถางไซส์70นะคะ มีหัวแล้วเด้อ ต่อมาเป็นราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภก็มีแบ่งให้2กระถางจะเป็นกระถาง100นะคะ100ไซส์ใหญ่แล้วนะเพื่อนๆจ๋า หัวโตๆกันแล้วนะ100 100บาทนะคะ100บาทมีแบ่งให้2กระถางเท่านั้นนะคะต่อมาจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนี่ที่ป้านันเล่าให้ฟังนะคะเศรษฐีสุพรรณอันนี้ก็อยู่ไซส์ที่100นะคะไซส์ใหญ่ๆ100ต่อมาใส่โหดๆเข้มๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เนาะจะเป็นไซส์ใหญ่ๆไซส์หัวนะคะเพื่อนๆจ๋าปูทิมนะคะปูทิมดูนะความสวยจึงมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่มีทั้งลูกมีทั้งแม่เลยนะคะให้อยู่ที่100ไปเลยนะคะใครชมคลิปนี้นะคะ100สวยมาก ต่อมาจะเป็นไก่สวนแตงหน้าเข้มๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าได้แสงแบบ เข้มแดงมากเลยนะคะให้กระถางละ100นะคะ100นะคะ100หน้าเข้มๆกันเลยนะคะ100นะคะมีจำนวนให้ลายกระถางอยู่นะไซส์นี้นะคะ ชมพูหวานๆนี่เลยเพื่อนๆจ๋าสีหวานเจี๊ยบเลยนะคะชมพูหวานๆป้านันลืมชื่อเอาไปลืมชื่อต้นที่3หรือที่4แล้วเพื่อนๆจ๋าเอาให้อยู่ที่70ล้นๆกระถาง6กันเลยนะคะ สีปราดสีปราดนะคะ กัดสีสวยๆล้นๆนี่คือเรียกว่าสวยงามมากนะคะ150นะคะ มีแบ่งให้3กระถางนะคะ สีปราดนะคะ สวยๆ ทุกกระถางเลยกัดสีแบบแจ่มมากเพื่อนๆจ๋าใบยาวๆกัดสีนะคะ ดูลวดลายเขาสวยงามมาก150นะคะ ต่อมาจะเป็นหงดารุณหงดารุณ ให้ไปเลยอยู่ที่100ไม้หัวนะคะเพื่อนๆจ๋าไม้หัว แก่ต้นมากละใครอยากเอาไปทำจำนวนก็คือไซส์นี้เลยนี่100มีแบ่งให้3กระถาง4กระถาง4กระถางสวย สวยจึ้งมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามีแบ่งให้4กระถางนะคะ สวยๆวันนี้นะคะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆจ๋าก็จะประมาณนี้เนาะต้นไหนที่ว่าป้านันไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะถ้าสะดุดตาสะดุดใจนะคะก็ทักถามมากันได้นะคะราคาก็เบาๆวันนี้เริ่มต้นที่70 บาทนะคะ70 บาท100 บาท150 บาทมีกระถางเดียวที่200มัตสุลีนะคะวันนี้ก็จะเป็นบอนไซส์ใหญ่นะคะบอนไซส์ใหญ่ใครอยากได้อะไรก็ทักมาค่าขนส่งนะคะกระถางแรก50 บาทกระถางต่อไปบวกเพิ่ม10นะคะซื้อครบ5แถมให้1นะคะเพื่อนๆจ๋าซื้อครบ5แถมให้1กระถางแล้วกระถางที่แถมเลือกมาได้เลยนะคะกระถางที่แถมเลือกมาได้เลยนะคะโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ0812810775นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะ ที่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอย่าถืออย่าสาป้านันเด้อเป๊ะเปิ้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าหลงหลงลืมลืม นะคะเรื่องลืมชื่อต้นไม้นี่เป็นที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ ขอลาไปก่อนเนาะขอให้ทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้กันเลยนะคะมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ